วัฒนธรรมต่างๆบนโลกใบนี้มีการคิดค้นภาษาและตัวอักษรขึ้นมามากมาย เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างกัน ตัวอย่างของตัวอักษรโบราณอันทรงคุณค่าที่เป็นต้นแบบของระบบการเขียนที่เราใช้กันในทุกวันนี้มีด้วยกันมากมาย อย่างคูนิฟอร์ม อักษรรูปลิ่มแห่งแรกของโลก เฮียโรกลิฟิก อักษรภาพแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ หรือฮั่นจื้อ ตัวอักษรภาพของจีน คลิปนี้ Abdulthaitube จะพาไปแนะนำให้รู้จักกับอีกหนึ่งตัวอักษรที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ นั่นคืออักษรมายา ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นโดยชาวมายัน ผู้รังสรรค์อารยธรรมอันยิ่งใหญ่แห่งดินแดนละตินอเมริกา ไปติดตามกันครับ หนึ่ง มายา อารยธรรมอันยิ่งใหญ่และรุ่งโรจน์ อารยธรรมมายาถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อราว หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาลในบริเวณทวีปอเมริกากลาง แถบคาบสมุทรยูกาตัน โดยมีพื้นที่ครอบคลุมทางตอนใต้ของเม็กซิโก Guatemala ฮอนดูรัส เบลิส เอลซัลวาดอร์ และนิการากัว ในปัจจุบัน ในยุคแรกเริ่ม มายายังเป็นสังคมเกษตรกรรม ดำรงชีวิตโดยการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ เช่นข้าวโพด ถั่ว ลูกสควอช และมันสำปะหลัง เมื่อเวลาผ่านไปจากหมู่บ้านก็ใหญ่ขึ้นจนขยายกลายเป็นเมือง แต่ละเมืองนั้นประกอบไปด้วยสิ่งก่อสร้างต่างๆที่สร้างจากหิน ได้แก่วิหาร พีระมิด พระราชวัง ตลอดจนลานกลางแจ้งสำหรับเล่นเตะลูกบอล ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นเมืองของชาวมายัน เรียกพ็อกอาท็อก โดยมีรูปแบบคล้ายกับกีฬาฟุตบอลในปัจจุบัน เมืองสำคัญในอาณาจักรมายาคือติกัน ซึ่งนอกจากจะเป็นเมืองหลวงแล้ว ติกันยังเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในมายาอีกด้วย ศาสนาของชาวมายันมีการนับถือเทพเจ้าแบบพหุเทวนิยม หรือนับถือเทพหลายองค์ ซึ่งเทพเจ้าสำคัญที่ชาวมายันเคารพบูชาเป็นอย่างมาก ได้แก่คินิสอาเฮา สุริยเทพ อิกเชล เทพีแห่งจันทรา แช็ก พระพิรุณ และฮันฮูนาปู เทพเจ้าแห่งข้าวโพด มายาใช้ระบบการปกครองแบบระบอบกษัตริย์ที่เรียกว่าคูฮุนอาฮอ มีความหมายว่าเทวกษัตริย์ อารยธรรมมายานับว่าเป็นหนึ่งในสามอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งลาตินอเมริกา มีความสำคัญไม่แพ้อารยธรรมแอซเท็ก และอารยธรรมอินคา สอง อักษรเฮียโรกลิฟิกแห่งอเมริกากลาง ภาษาที่ชาวมายันใช้สื่อสารกันคือภาษามายัน ซึ่งเป็นภาษาที่ยังใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน โดยใช้สื่อสารในแถบอเมริกากลาง โดยเฉพาะ Guatemala และเม็กซิโก นอกจากภาษาแล้ว ชาวมายันยังได้คิดค้นตัวอักษรของตนเองขึ้นมา รู้จักกันในชื่อของอักษรมายา ซึ่งพัฒนาระบบการเขียนมาจากชาว Olmec ซึ่งเป็นกลุ่มอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในแถบอเมริกากลาง อักษรมายาเป็นอักษรภาพเช่นเดียวกับอักษรเฮียโรกลิฟิกของอียิปต์ โดยมีลักษณะเป็นสัญลักษณ์เชิงนามธรรม แต่ในยุคต่อมาได้มีการปรับปรุงใหม่ให้เป็นลักษณะของรูปภาพ ซึ่งนำมาจากสิ่งต่างๆที่พบได้ในชีวิตประจำวันของชาวมายัน ได้แก่มนุษย์ สัตว์ และสิ่งของ แม้ว่าอักษรมายาจะมีจำนวนถึงกว่า แปดร้อย ตัว แต่มีการใช้จริงเพียงแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย ตัวเท่านั้น เนื่องจากในภาษามายันมีสระเพียงแค่ ห้า ตัว และพยัญชนะ สิบเก้า ตัว อักษรมายาแต่ละประโยคจะอ่านจากซ้ายไปขวาและบนลงล่าง โครงสร้างประโยคจะเรียงจากกริยา กรรม ประธาน และถ้ามีคำวิเศษจะอยู่ด้านหน้าคำกริยา อักษรมายาจะใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา และใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆ ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และตำนานปกรณัมมายัน โดยจารึกเอาไว้บนศิลาจารึก แท่นบูชา สถาปัตยกรรม และประติมากรรมต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณทางเข้าประตูและบันได และการวาดเขียนลงบนเครื่องปั้นดินเผาและกระดาษ ซึ่งกระดาษของชาวมายันได้มาจากการลอกเปลือกต้นมะเดื่อป่า และกระดาษนี้ยังมีการนำมาทำเป็นหนังสือเรียกว่าโคเด็กซ์ ชาวมายันมีความเชื่อว่าอิซัมนา เทพผู้เป็นเจ้าแห่งจักรวาลได้คิดค้นการเขียนขึ้นมา โดยมีเทพลิงฮาวเลอร์เป็นผู้อุปถัมภ์การเขียนและศิลปะแขนงต่างๆ การศึกษาจึงถูกสงวนไว้สำหรับชนชั้นสูงและนักบวชเท่านั้น ผู้หญิงไม่ว่าชนชั้นใดก็ตาม จะไม่ได้รับอนุญาตให้ร่ำเรียนเขียนอ่าน จึงมีชาวมายันเพียงไม่กี่คนสามารถอ่านออกเขียนได้ แม้ว่าการศึกษาของชาวมายันจะถูกจำกัดไว้ให้คนจำนวนไม่กี่หยิบมือ แต่ประชาชนชาวมายันต่างก็ทราบและเข้าใจสัญลักษณ์ที่เป็นภาพแทนของตัวเลข วันที่ และชื่อของผู้ปกครองอาณาจักร สาม ผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ ชาวมายันนั้นเป็นชนชาติที่มีความสามารถในการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างแม่นยำที่สุดชนชาติหนึ่ง โดยชาวมายันจะใช้เลขฐาน ยี่สิบ โดยนับรวมจำนวนนิ้วมือและนิ้วเท้าทั้งหมด ต่างจากชนชาติอื่นๆที่ใช้ระบบเลขฐาน สิบ และยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ชนชาติที่ใช้เลขศูนย์ ส่วนตัวเลขจะใช้สัญลักษณ์ง่ายๆ ก็คือเปลือกหอยแทนเลขศูนย์ จุดแทนเลข หนึ่งถึงสี่ โดยเขียนหรือวางเรียงกันเป็นแนวนอน เส้นตรงแนวนอนแทนเลขห้า โดยจะเขียนไว้ที่ด้านล่างของเลข หนึ่งถึงสี่ โดยสัญลักษณ์จุดและเส้นตรงจะใช้นับเลขไปเรื่อยๆจนถึงเลข สิบเก้า เมื่อถึงเลข ยี่สิบ จะใช้สัญลักษณ์จุดและเปลือกหอยวางเรียงกันเป็นแนวตั้ง ส่วนตัวเลขตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปจะเป็นสัญลักษณ์จุดเรียงตัวกันในแนวตั้ง จากการใช้เลขฐาน ยี่สิบ โดยใช้สัญลักษณ์ง่ายๆเพียงไม่กี่ตัว แม้แต่ประชาชนชาวมายันที่ไม่ได้รับการศึกษาก็ยังสามารถคำนวณได้อย่างแม่นยำ ความสามารถในการคำนวณของชาวมายันส่งผลต่อความเชี่ยวชาญทางดาราศาสตร์อีกด้วย ซึ่งชาวมายันได้สังเกตการเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดาวศุกร์ และดาวดวงอื่นๆบนท้องฟ้า และได้คิดค้นปฏิทินในรูปแบบของตนที่คนทั่วโลกรู้จักกันในชื่อว่าปฏิทินมายัน โดยจะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบ คือฮาร์ป ซึ่งมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วัน มี สิบเก้า เดือน โดย สิบแปด เดือนมี ยี่สิบ วัน และ หนึ่ง เดือนมี ห้า วัน เรียกว่าวาเยบ รูปแบบที่สองคือซอกินมีทั้งหมด สองร้อยหกสิบ วัน โดยที่ไม่ได้แบ่งออกเป็นเดือนต่างๆแต่อย่างใด และปฏิทินแบบยาวที่ผสมผสานปฏิทินรูปแบบฮาร์ปและซอกินเข้าด้วยกัน โดยจะวนกลับมาที่วันเดิมในทุกๆ ห้าสิบสอง ปี ชาวมายันกำหนดให้วันที่ สิบสาม สิงหาคม เมื่อ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล เป็นวันเริ่มต้นของโลก ไม่เพียงเท่านั้น ชาวมายันยังนำความรู้ทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์มาประยุกต์ใช้กับสถาปัตยกรรมอีกด้วย โดยสิ่งก่อสร้างหลายแห่งมีไว้เพื่อใช้ในการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ เช่นวันวิษุวัต หรือวันที่มีเวลากลางวันและกลางคืนเท่ากัน และวันคริสมายัน หรือวันที่อยู่กลางฤดูร้อน ซึ่งเป็นวันที่มีช่วงกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ประกอบกับความสามารถในการคำนวณที่แม่นยำ ทำให้สถาปัตยกรรมของมายามีความสมมาตรและแข็งแรงคงทน ได้แก่เอลกัสติโย พีระมิดที่มีชื่อเสียงและเป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังเม็กซิโก และเอลการาโก หอดูดาวที่ใช้สังเกตการณ์การเคลื่อนที่ของดาวศุกร์ สี่ ถอดความหมายจากจารึก ทุกสิ่งล้วนอนิจจัง ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร อารยธรรมมายาก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรเพียงใด ก็มีอันต้องล่มสลายลงไป ทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งความรุ่งโรจน์ในอดีตที่รอคอยการค้นพบเท่านั้น เวลาได้ล่วงเลยมาจนกระทั่งช่วงศตวรรษที่ สิบหก เรือของคณะสำรวจชาวสเปนก็เดินทางมายังแผ่นดินละตินอเมริกา ที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของอารยธรรมมายา คณะสำรวจได้ค้นพบหนังสือโบราณของชาวมายันที่มีรูปภาพ หากแต่ดิอาโกเดอลันดา บิชอปแห่งยูกาตันเชื่อว่าหนังสือเหล่านั้นคือตำราของพวกนอกรีตที่บูชาภูตผีปีศาจ จึงสั่งให้เผาทำลายหนังสือของชาวมายันจนเกือบหมดสิ้น มีเพียงไม่กี่เล่มที่เหลือรอดมาได้ ต่อมาบิชอปแลนดาได้ศึกษาอักษรของชาวมายันอย่างละเอียด และได้ร่างอักษรมายันขึ้นมาคร่าวๆในขณะที่กำลังเขียนบันทึก และได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าระบบการเขียนของชาวมายันอาจจะคล้ายกับของสเปน ซึ่งบันทึกของบิชอปแลนดาต่อมาก็ได้กลายเป็นคัมภีร์ที่ช่วยในการถอดรหัสภาษามายัน โดยเรียกว่าอักขระแลนดา และในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ยูริกโนโรซอฟ นักภาษาศาสตร์ชาวรัสเซีย ก็สามารถถอดรหัสภาษามายันได้สำเร็จในที่สุด จึงทราบว่าระบบการเขียนของมายา หนึ่งสัญลักษณ์อาจจะหมายถึงหนึ่งพยางค์หรือมากกว่านั้นก็ได้ และตัวหนังสือหนึ่งอักษรสามารถใช้แทนคำที่ออกเสียงเหมือนกันได้ จากการถอดรหัสภาษามายันได้สำเร็จ ทำให้นักวิชาการในปัจจุบันรวมถึงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้ทราบเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของอารยธรรมมายันมากขึ้น เช่น ประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเชื่อ และประเพณีของชาวมายัน